โอเคครับ วันนี้สั่งกาแฟมาครับ แก้ง่วง แต่เมื่อเช้าก็กินไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เป็นกาแฟ กาแฟซอง รอบนี้ก็เลยสั่งอเมซอนนะครับ บวกค่าส่งแล้วก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด บาท เป็น black coffee นะครับ แก้ง่วง แก้ง่วง แต่ก็หลับเหมือนเดิมนะ แสดงว่าผมสั่งหวานน้อยหน่อย ไม่จะสั่งผิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ ปกติจะไม่กินหวานเลยนะ อืม แต่นี่หวานน้อย แสดงว่าผมสั่งผิด นะครับ ลืมไปติ๊กว่าไม่หวาน อ่ะ โอเคครับผม